สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารง่ายๆรับประทานกันตอนมื้อเช้านะคะ ก็จะมาทำข้าวต้มปลากระพงค่ะ เราซื้อปลากระพงมาแล้วก็ ตัดเนื้อให้มันเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ นี่เป็นปลากระพงนะคะ แล้วก็มีผัก ผักก็เป็นผักอย่างเงี้ยขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ ทีนี้บางคนเขาก็เรียกว่าเป็นผักตั้งโอมันแบบเดียวกันนะคะ ค่ะทีนี้น้ำเดือดแล้วเรามาใส่ผง ปรุงรสนะคะ หน่อยประมาณสัก ครึ่งช้อนชาประมาณนี้แล้วแต่ว่าของมากหรือน้อย ค่ะพอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่เนื้อปลานะคะ ให้น้ำเดือดๆแล้วค่อยใส่นะคะ มันจะได้ไม่คาวค่ะ อย่าเทนะคะ เทเดี๋ยวน้ำปลา น้ำที่เรา ล้างปลาแล้วมันไม่แห้งลงไปแล้วมันก็จะคาวนะคะ แล้วก็ให้เขาเดือดนะคะ ให้น้ำเดือดก่อน พอมันเดือดแล้วเราก็มาใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ กะเอาค่ะ อยู่ที่ของมากหรือน้อย สัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราก็ชิมได้เนาะ เราทำเองทานเองชิมได้ค่ะ เค็มหรือไม่เค็มหรือจืดเราก็เติมได้นะคะ ถ้ามันจืดไปเราก็เติมได้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ปลามันสุกนะคะ ช้อนฟองออกนะคะ ฟองอย่างเนี้ยค่อยๆช้อนออก เป็นอาหารที่ง่ายๆทำไม่ยากนะคะ เนี่ยมันเดือดขึ้นมาแล้วกลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอปลาสุกแล้วเราก็มาใส่เราใช้ข้าวสวยลงไปแล้วก็มันจะได้ไม่ นั่นนะเอาข้าวสวยที่เราหุงใหม่ๆเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็รอให้เขาเดือดอีกที เป็นอาหารที่ทำง่ายไม่ยากนะคะ ไปซื้อปลามาที่ตลาด แล้วเราก็เอาชิ้นที่มันเป็นเนื้อปลาเนาะไม่เอากระดูก เอาเนื้อปลาแล้วเราก็มา หั่นเป็นชิ้น ตามใจเราชอบเลยค่ะเอาชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ได้ พอมันสุกแล้วเราก็จะใส่ ต้นขึ้นช่ายลงไปหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ ต้นขึ้นช่าย ผักชีนะคะ พริกไทยค่ะ ก็แล้วแต่จะชอบเนาะจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่เราชอบใส่พริกไทยลงไปค่ะ ถ้าเราทานเองเราก็ชิมเนาะ ถ้ามันจืดเราก็เติมได้ ค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานใส่ชามนะคะ ค่ะข้าวต้มปลากระพงก็เสร็จแล้วนะคะทำง่ายๆลองทำดูนะคะแล้วเอากันหน้าเราพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ